สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Honor X สิบ Max ห้า จี มือถือที่ชูโรงในเรื่องของหน้าจอใหญ่ถึง เจ็ดจุดศูนย์เก้า นิ้ว พร้อมแบตอึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และการรองรับ ห้า จี ในงบไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ Honor X สิบ Max ห้า จี รุ่นนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผมนายแฟม Let's go เริ่มต้นกันในเรื่องแรกครับกับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ โดย Honor X สิบ Max ห้า จี รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากๆครับใหญ่เต็มตาจริงๆครับ เจ็ดจุดศูนย์เก้า นิ้วอีกนิดเดียวก็แท็บเล็ตแล้วครับสำหรับรุ่นนี้ <laughs> หรือว่ามันขนาดแท็บเล็ตแล้วแหละครับตอนนี้โอ้โห ส่วนความละเอียดหน้าจอครับเป็น Full เอช ดี Plus จอเลือกใช้เป็น Panel ไอ พี เอส แอล ซี ดี พร้อมกับการที่ได้เป็นตัว เอช ดี อาร์ เท็น มาด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่า โอ้โห น่าสนใจมากครับ ส่วนค่าสีนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อาร์ จี บี ดับเบิลยู Matrix ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคในระดับหนึ่งเลยในเรื่องของหน้าจอครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีมาก เพราะว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย เหมือนกับการที่เราดูหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ครับผม แต่ภาพและไซส์เนี่ยมันขนาดแค่นี้เองไงฮะ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับแท็บเล็ตที่ความละเอียดอาจจะไม่ได้สู้กับฝั่งของมือถือที่ขนาดเล็ก ๆ แล้วก็ภาพจะดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากถ้าใครที่ชอบหน้าจอใหญ่แบบนี้นะครับ แต่คุณก็ต้องแลกมาด้วยกับน้ำหนักที่ถือว่าหนักมากครับ สองร้อยสามสิบสอง กรัมกันไปเลยทีเดียวครับ ซิมแบบนาโนซิมครับ สามารถใส่ซิมได้ สอง สล็อต ส่วน micro SD card ครับ ก็สามารถใส่ได้ครับ ใส่สูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วนในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้เป็น Type C ครับ แจ็คหูฟัง สามจุดห้า ตัวนี้มีมาให้นะฮะ โอ้โห ดีมาก ไม่ได้ตัดทิ้งด้วยนะครับ ลำโพงครับ ตัวนี้เป็นแบบลำโพงคู่ Dual Speaker ครับผมก็ถือว่าดีมากฮะ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี รองรับมาให้ด้วย Bluetooth เป็นเวอร์ชันล่าสุด ห้าจุดหนึ่ง ครับ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ระบบสแกนลายนิ้วมือครับ อยู่ข้างตัวเครื่องครับสำหรับรุ่นนี้ครับ แล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้พร้อมรันด้วย Android สิบ ครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง แต่ประเด็นก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มี Google Play Service หรือ Google Mobile Service นั่นแหละครับ น่าเสียดายมากครับ ก็ใช้ไปในฝั่งของ Huawei Mobile Service แทนนั่นเอง ส่วน ซี พี ยู ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ MediaTek Dimensity แปดร้อย ครับ ที่รองรับ ห้า จี ด้วย ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรครับ เป็นแบบ Octa Core ครับ Clock Speed สูงสุด สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม พี สี่ ในเรื่องของการเล่นเกมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาไปเล่นเกมก็จะมีตัวที่คุ้มกว่านี้ครับ ในงบไม่เกินหมื่น แต่ก็ด้วยความที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเน้นหลักๆไปในเรื่องของการรองรับ ห้า จี ด้วย แล้วก็เน้นใช้งานทั่วไปมากกว่านั่นเองครับ แต่เน้นใช้งานทั่วไปก็ยังไม่ดีเท่ากับการที่มันไม่มี Google Play Service ครับ เสียดายมากๆจริงๆ แรมเนี่ยมีให้เลือกอยู่ที่ หก กิก แล้วก็ แปด กิก ส่วนรอม หกสิบสี่ กิก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนในฝั่งของเรื่องกล้องครับ ตัวนี้จัดเต็มนะ แต่ว่ามีกล้องมาให้เลือกไม่กี่ตัวเท่านั้นครับ น่าเสียดายมากจริงๆ เพราะตัวนี้มีกล้องแค่กล้องหลัง สอง ตัวเท่านั้นครับ โดยตัวเมนหลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถือว่าน่าสนใจตรงนี้แหละครับ แต่ว่าแค่มันมีแค่ สอง ตัว ซึ่งมันไม่มีเลนส์พวก Ultra Wide เลนส์ Telephoto อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะมีลูกเล่นที่เทียบกับรุ่นอื่นไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ว่า ตัวนี้ครับ สี่สิบแปด ล้านก็ได้ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ บวกมากับเลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับ ก็ไม่ได้แย่มากครับ ก็ตัวนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ได้อยู่นะ ตรงนี้ก็ให้เป็นข้อเด่นนิดนึงครับ ส่วนในเรื่องกล้องหน้าครับ แปด ล้านพิกเซล ก็ในเรื่องของพิกเซลเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดเยอะครับ แต่ว่าเอาความเป็นจริงเนี่ยมันก็ควรที่จะได้สัก สิบหก ล้านนี่ก็ยังดีครับ แต่ แปด ล้านนี่แอบดูน้อยไปนิดนึงฮะ แต่โดยรวมๆครับเรื่องของกล้องเนี่ยก็ถือว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ขยับมาในเรื่องของแบตเตอรี่ก็คือเรื่องสุดท้ายแล้วครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ครับมาพร้อมแบตที่ถือว่าอึดอยู่พอสมควรครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อม fast charge อีก ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ เดิมรวมแล้วครับ โดยรวมหลายรอบมากครับ แต่โดยรวมแล้วก็ <laughs> รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลักษณะคล้ายแท็บเล็ตมากครับ แต่มีความเป็นมือถือพอสมควร ลักษณะคล้ายแท็บเล็ตนี่ก็คงตีไม่พ้นในเรื่องของการที่ว่า ซี พี ยู เนี่ยไม่ได้เน้นเล่นเกมนะ แต่เน้นใช้งานทั่วไป เรื่องของการที่ว่าแรมรอมก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ แต่แรมน้อยไปนิดนึงถ้าเทียบกับงบประมาณแล้วนะครับ ส่วนสุดท้ายกับการจัดจำหน่ายของรุ่นนี้ครับผม ตัวนี้มีสีเราเลือกอยู่ สาม สีครับก็คือสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีเงินที่จะออกแนวแบบม่วงๆนิดๆนะครับ การแบ่งขายครับ ตัวนี้เริ่มต้นแรมหกกิกรอมหกสิบสี่ครับ จะราคาอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาท แรมหกกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคา เก้าพันสองร้อย บาท และก็แรมแปดกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองครับ โดยราคานี้ต้องบอกว่า โคตรน่าโดนเลยครับ เป็นราคาที่น่าสนใจมากจริงๆครับ ถ้าเทียบกับการที่มันคล้ายๆกับแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วย เป็นอีกรุ่นครับที่ถือว่าน่าสนใจมากครับ กับ Honor X สิบ Max ห้า จี คิดยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับ หากชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วย เอาเป็นว่าครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า